มาถึงขั้นตอนแรกในการทำความสะอาดผิวหน้าของดิวกันเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ดิวแนะนำตัว cleanser ตัวนี้ของ Devonte นะครับเนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างบางละเอียดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่มีสารปรุงแต่งต่างๆ ที่จะทำให้เกิดฟองนะครับผมเนี่ยสังเกตได้เลยครับว่าไม่มีฟองจริงๆ มาดูคุณสมบัติของตัวแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือ bamboo charcoal ตัว bamboo charcoal เนี่ยเขาจะช่วยทำความสะอาดผิว และดูดซึมสิ่งสกปรกต่างๆ บนใบหน้านะครับอีกทั้งเขายังจะคอยช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิว และก็ป้องกันการสูญเสียน้ำใต้ผิวด้วยครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือวิตามิน B5 ตัววิตามิน B5 นี้นะครับจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็เนียนน่าสัมผัสเหมือนเด็กเลยนะครับ